tihna pe bol sa an na pe thaina dawnga pe kna kong hekup ka chiam la ka ngai ba me ang pe kna da go in thlemang thui bunde sa ta a thlang pe kna he pek tung na pinot tung he am tong me ang thlang hem pek tung ti me ang thlang hem pinot tin te he pek tung no the chiam la ka ngai दे तमानो वटुरों गाता तमानो वटु अबो बकुल अयी थमथुम पंगा रों गाता तु थि दुकोयनी मालोंगा न्लो अकला गाता अंपि खेथेन ngai ती संगा मालोंगा न्लो अकला ता थांग हेन पेकते माको से कपुक नॉम नला औम तला अथि ती यें पखत गुले स्त्री रों गाता अका ngो थांग थी ते पे उला ती ते ग नपे तय हुते पछेना न हाय เสร็จแล้อมให้บงยองแล้อมตีตดองอ่ะแม้อ่างชางแฮมเป๊กตึงนตะก้อนนี้บึกบึบาลเป็นไงแต่แม้อ่างชางแฮมเป๊กไปนตึงตก้อนนี้ช่างคาดแฮกุดขออมละล่ะละนา่งที่งาบีอ่ะตาไปเบลตินเป๊กสกอออภูมนอมือตีนั่งที่อยู่แถวนครดังนอเมือตีตั่วก้อนนี้มาเดบิอ์อัไทยไทยอกุดขออ้อมอัอขออมตีตัดไทยละล่ล่ะ อาบีเดงก็เชิงต้อตรงง่ะนั่งลงนะเปกะตาน้มาแต่คอยอยู่แทนนั้นดังหนมือตเดีไรนะต้องตั้งกิติดโคเดงอมิงตีซากขำเกยออกํำเกย์อาก็ือ้นทางแต่น้บ่มาตานั่งแต่อยู่แทนน่าอมตีก็เธอกะหูละอมบาลตามาท้ายอเลนปลุกยอลปฐมตัวง่ะตานตู่ทวีต่ตาเตกะไปบุญนั่นเร่เวงอะ အားလူအထင်ကြီးခန့်ချင်လို့တဲ့ທາງလုံးอ่ะအထင်ကြီးခါนําလာအံပိတ်တဲ့ခောစုံเนาะတဲ့လာလာတဲ့ခောပေပယ်ပချန်လုံးကငိုင်းလာအမမနိဒုဒ်ကိုနိທາງလုံးကအိုးခိုင်ဟောကပိတ်တော့ທາງလုံးအထင်ကြီးစေတဲ့ဒီပိတ်ကသပချန်နှောင်းနားတဲ့อยู่แทนนั้นไปเนาะ โอ้ติติอ่าทางลงอ่ะบ่ใส่ไก so ่ถิ่นจีเสแต่ไ so ก่ต no like, ิกะกระเพือกอ้อมดงอ่ะไก่ติกะกระเพือกแฮปะฉันน้องไงนาะดงอะแต่ขเสเซิงเนาะฉันน้องยแทนนะเนาะจังอ่ะทางคาเดนเปกติทางคาเนบมตโอกบกะดไงติกะกะเนะเปเบลติดูงฮูตวนีลูกเลีอ่านิเลีดงกบนบึงกวนนฮูออไมมลงทางนเปกเวงติ ออก็บกดังไงที่การเก็บก็หนาเปียอุบัติลาใบบอวซาดงตาถุยลมซึงงั้นนางหลงหะชางนบอมเตชกัช่างนอบอมเดชทางหลงหะรวยตรงซาลาไซมุยเชวะหอนรงกษาเียไซจึงงั้นอเยตีจาอ่านใไทยใช่กุยเนาะไทยหูเดชใช่ก่อนี้เด็กก็นางหงอเนะเป็กไทยหูเดนางทำลาผัวม่โยแต่ตาอมนอบือต้องงหะ นภเกึงตาอูไม่อ้างทางให้นเพกตึงตัวกนหูให้สดทีขเด้งอากมิงทีนั่งลงนบอมก่อนเนี่ยนางคำหลับผม่เสื้องาทางคัดลง่ะนางขาเด้งอามิงตีนางเตงะเร้นบันบีอัตตาเสียตักบลเตเมลสียบลอบีทางนางเตงะอากบีทางเตะป่ฮอนเสื้องาอ้อมที่ทาแต่หูให้ใกล้แหนผูไม่ดีแต่ีรอตา mel sakbol ti omatan omangla thai hu te pe ti bible te ten tu rong hu tu nei mathai a abou panga ayit somli bihi rong a hulom te i rong a thui banang le sada namalo nga thai hu na pe thang na pe king a he kapik ru thanguna hinong tam biwan che te ka kapuk na pe bel te te se nga လောင်လောင်အသင်ချီစေအာကိုင်ငွံတေဒီခလုံးထိုင်လောင်လောင်အသင်ချီစေအာအမင်းမာကမင်းဒန်းဟမ်လခေါတွဘယ်တေပချန်လောင်အတေသာတေကနလှပုန်ပာတုနမဟမ်လယူသန်လာအုံနမတေတော့ငါနမလိုနဆိုင်ဟမ်ကိတေယူသန်လာယူသန်နအလက်ငိုင်လာ นดังไงทียตาอ่ายี่ห้ไงอาสร้างทียก็เพิ่งลุงเบิ้งเลยนะเปยุเต็งเงินตาเนเป้เนเป้นั่งนั่งลงงะเนเป็กไทยฮูเดโยธนนล่ะนิมคุลุงงะอาไมยิ้มเท่อวละกไง่าสะดุ้งสีฟาเฉียดสีลงตาปูมีมาเป็กเปงงะทังกะฮูไงนั่นละโอทังกะบุธนนั่นละ သန့်တဲ့အဒန်တီအပိတ်ပချင်အဒန်မူလာတနေ့ဟူခိုင်းနူလောင်တာပုံမိမအပိတ်ခွေငါအမကခုဒုန်တဲ့အပိတ်လောတေးပချင်းမီခူအတာဖာရီရှဲလိကအပိတ်တေးစုံနောတနေ့ आ हुहाई नुगा अपेखते ता छेनलोंगा अडो नला ओम दुआ त गयनि फारिशे एतेक का फारिशे तिलोंग ता थांगलोंग हुसे या दियु रु आइ दियु अपेख दिसटिंगा तीका कपु खुरते हुहाई नुलोंग ता เออ गाइ तन्तु मने गाइ त कपीक थाय मने थांग आंगला देदे अम्मांगा खुडुन जाथे अपेख वेंगा अहीगा अपेखते फारिशे हिगला का योल दे साता अपुवा मगाई อยู่เห็นนะดังไงแต่ดวงหะนังนังเงินไกล้ทีนะฟาลิเชก็ไปผึ่งน้องออมหูโนตาหัไห้นูก็ไปไปหุ่นองอมหมูเปกเป็นงานชางล่องหุเชอช่างล่องที่จะเปกไดติดออมเป๊กกได้โนดาหูวไห้นูลองเป๊กอังลามเป๊กไกทีนะใหก่อนน่ะทายุลซากะเป็คำกันไงต่ะ คุณให้นูอังลาเป๋อซีฟาร์ิเชที่สะดุ้งชีวิตกัเพืนนงลาเปเบอร์ซีที่เอานาทายวาจไปทำอะไรบ้งก่อมไปในซาบิโนเซ